สาวม้าผู้เปี่ยมไปด้วยความอยากรู้อยากเห็นและรักการเดินทางยิ่งกว่าสิ่งใด เธอมักจะวางแผนการเดินทางแบบหุนหันพลันแล่นอยู่เสมอๆ แล้วออกเดินทางอย่างอิสระอันไร้จุดหมาย บางครั้งก็หายหน้าหายตาไปเป็นเวลานานซะนึกว่าไปหลงป่าที่ไหน ด้วยบุคลิกที่ดูสบายๆทว่าก็แฝงด้วยความลึกลับเอาไว้ เธอจึงมักเป็นที่สนใจของเหล่า Uma musume สายแปลกในโรงเรียน สำหรับพวกเขาแล้ว เธอคือคนลึกลับที่ไม่ว่าใครก็อดหลงรักไม่ได้เลยจริงๆ ที่ท่านได้ฟังไปเมื่อครู่คือโปรไฟล์คร่าวๆของ Stay Gold ผู้เป็นอิสระจาก Uma musume ที่ผมจะพาท่านผู้ชมมารู้จักกันในวันนี้ เริ่มด้วยลักษณะภายนอกที่ปรากฏครับ Stay Gold มีรูปร่างเป็นหญิงสาวตัวเล็กที่มีผมสีน้ำตาลเข้ม ไล่เฉดสีไปเป็นสีออกเคอร์เข้มที่ปลายผม โดยที่ลักษณะตรงนี้ก็อ้างอิงถึงตัว Stay Gold ในชีวิตจริงครับ ที่มีขนสีน้ำตาลเข้ม ซึ่งจะค่อยๆจางลงเป็นสีออกเคอร์สดใส บริเวณปลายจมูกของอาชาตัวนี้นั่นเอง โดยเธอมีปอยผมสีขาวเส้นหนึ่ง ซึ่งมันก็อิงจากลายบนใบหน้าของม้าต้นแบบนี่แหละครับ ที่เป็นรูปดาวและแถบสีขาวที่ไม่ต่อเนื่องกัน เธอมีดวงตาที่ดูเฉยเมย แต่ก็ดูตรงไปตรงมาในเวลาเดียวกัน ภายในม่านตามีการไล่เฉดสีจากสีม่วงเข้มไปจนถึงสีทอง และมีรูม่านตาสีขาว เธอสวมต่างหูแบบคลิปสีทอง ซึ่งเชื่อมกับขนนกสีขาวดำและลูกปัดสีอะความารีนที่หูข้างซ้ายอย่างสวยงาม ส่วนหูข้างขวาจะสวมต่างหูที่ดูเรียบง่ายกว่าต่างหูฝั่งซ้ายครับโดยที่ต่างหูนี้เป็นการอ้างอิงถึงชัยชนะของ Stay Gold ในการแข่งขันในระดับ จี หนึ่ง ครับ อย่างฮ่องกงเวสในปี สองพันหนึ่ง นั่นเอง ที่จ็อกกี้ยูกาตะทาเคะผู้ขี่ Stay Gold ได้กล่าวว่าราวกับว่ามีปีกงอกออกมาจากหลังของ Stay Gold อย่างไงอย่างนั้น ซึ่งทำให้ต่างหูตรงนี้ดูมีรูปร่างคล้ายปีกนั่นเองครับ โดยที่เสื้อแข่งของเธอลักษณะภายนอกจะดูคล้ายกับนักสำรวจครับ เนื่องจากเป็นการอ้างอิงถึงชื่อในภาษาจีนของ Stay Gold ตัวนี้ ที่หมายถึงการเดินทางสีทองนั่นเองโดยเธอสวมเสื้อเชิ้ตขาวที่มีความยาวไม่เท่ากัน ด้านในสวมสายคาดลำตัวที่ไขว้กันรอบเอว โดยมีมีดสั้นและภาชนะทรงกระบอกที่ทำจากแก้วห้อยอยู่ เธอสวมกางเกงสีดำขายาวขาดๆที่สอดไว้ในรองเท้าบูทสีดำที่ผูกเชือกสูงถึงเข่า พร้อมส่วนปลายเท้าสีทอง และคาดด้วยเข็มขัดที่ประดับด้วยเข็มทิศห้อยไว้ที่ห่วงเข็มขัด แถมคล้องแว่นตาไว้ที่คอ เธอสวมเสื้อเทรนโค้ทสีทองอมเหลืองที่มีแผ่นปิดบ่ากันลมและแผ่นกันพายุปิดบริเวณหน้าอก ขอบเสื้อโค้ทเนี่ยจะดูเก่าและขาดหลุดลุ่ย โดยที่เสื้อที่ขาดตรงนี้เนี่ยเป็นการสื่อในในถึงเส้นทางการเป็นม้าอันแสนยาวนานของ Stay Gold ครับ ที่ลงแข่งถึง ห้าสิบ รายการด้วยกัน ซึ่งก็ถือว่าลงเยอะมากๆเลยนะสำหรับม้าแข่งทั่วไป โดยด้านข้างของเสื้อนี้ยังมีลายเข็มขัดสีดำห้อยลงมา ดูคล้ายกับลายแถบดำในชุดแข่งของ Stay Gold ในชีวิตจริง และผ้าสีน้ำเงินที่พาดไว้รอบต้นแขนบน เพื่อสื่อถึงแถบสีน้ำเงินบนชุดแข่งในชีวิตจริงเช่นกันโดย Stay Gold เธอเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สูง หนึ่ง ร้อยสี่สิบสอง ครับ ส่วนน้ำหนักเนี่ยระบุไว้ว่าน้ำหนักไม่ขึ้นเลย แม้กระทั่งตอนที่กินอิ่มแล้วก็ตาม เอาง่ายๆครับก็คือกินแล้วไม่อ้วนนั่นแหละ ถือเป็นอีกหนึ่งในความสามารถไหมล่ะเนี่ย สีภาพจำคือสีทองกับน้ำเงินอ่อนๆนะ ดูท่าก็น่าจะเป็นสีตรงกันข้ามกันนั่นแหละ พักอยู่ที่หอพักริโตะ และมักจะแทนตัวเองว่าฉันหรือว่าวัตาชิแบบสุภาพทั่วไป ให้เสียงภาษาญี่ปุ่นโดยคุณซัตสึมิมัสุดะ หรือผู้ให้เสียงคิมแคมเบลจาก Spy Family ซูซุกะฮายามิจาก Sentimental Death Loop และอายะชาเมมารุจากโทโฮ Lost World เป็นต้นครับ ต่อกันที่เรื่องความสัมพันธ์กับตัวละครในเมะครับ เริ่มที่สุพรรณนาวีชื่อดังครับ โดยที่ในตัวเกม Stay Gold เนี่ยจะเรียกโกชิปของเราด้วยฉายากุรุชิครับ และดูเหมือนว่าเมื่อยามที่โกชิปอยู่ต่อหน้า Stay Gold เมื่อไหร่ นางก็จะหยุดพฤติกรรมที่พิสดารทั้งหลายไปครับ <laughs> เผาๆลงไปเลย ส่วนในชีวิตจริงโกชิปคือลูกชายของ Stay Gold ครับ ต่อที่ออเฟฟในเกมออเฟฟจะเรียกชื่อคุณพ่อคนนี้ด้วยชื่อ Stay Gold เลยนะ และดูเหมือนว่าทรราชสีทองตนนี้จะเชื่อฟัง Stay Gold อีกด้วย ส่วนในชีวิตจริงออเฟฟก็คือลูกชายของ Stay Gold เช่นกัน Dream Journey ในเกม Dream Journey มักจะแทน Stay Gold เป็นพี่สาวคนโตครับ รวมถึงเคารพและเชื่อฟังในตัวของ Stay Gold โดยที่ตัว Stay Gold ของเราเนี่ยก็เรียก Dream Journey ด้วยชื่อสั้นๆเช่นกัน โดยเรียกแค่ Journey เฉยๆ ซึ่งก็น่าจะแสดงให้เห็นแบบอ้อมๆครับว่าน่าจะสนิทกันพอสมควร ส่วนในชีวิตจริง Dream Journey เป็นหนึ่งในลูกชายของบ้านตระกูลทองเช่นกัน ต่อที่นากายามะเฟสต้า ในเกมนากายามะเฟสต้าเราจะเรียก Stay Gold เราว่า Stay Gold ที่สะกดจ้างซี่ เช่นเดียวกับโกชิปเลยนะ เมื่อนากายามะอยู่ต่อหน้า Stay Gold เฟสต้าก็จะดูสงบลง แถมดูเชื่อฟังมากขึ้นอีกด้วย ส่วนในชีวิตจริงนากายามะเฟสต้าเป็นหนึ่งในลูกชายของ Stay Gold และเป็นลูกเพียงตัวเดียวครับที่ Stay Gold มีปฏิสัมพันธ์ด้วย ว่ากันว่าทั้งคู่มีความสัมพันธ์อันดีต่อกันครับฟิโนมิโนในเกมฟิโนมิโนต่างก็เคารพและเชื่อฟังในตัว Stay Gold ครับ ส่วนในชีวิตจริงฟิโนมิโนเป็นอีกหนึ่งในลูกชายของบ้านตระกูลทองเช่นกันดิกตาสไตเกอร์ในชีวิตจริง ตัวนี้เนี่ยเป็นลุงของ Stay Gold ครับไซเลนซึซึกะ ในเกมทั้งคู่มีบทโต้ตอบกันอยู่บ้างครับ โดย Stay Gold แสดงความเป็นห่วงเมื่อซึซึกะเริ่มรำลึกถึงเหตุการณ์ในการแข่งวันนั้น ก็ถ้าให้ผมคิดก็น่าจะเป็นวันที่ซึซึกะนั้นได้รับบาดเจ็บที่ขานั่นแหละครับ ขณะที่ซึซึกะกำลังน้ำตาคลอเบ้า เธอก็ได้รับการย้ำเตือนจากตัว Stay Gold ว่า เธอยังเป็นที่รักและมีคนห่วงใยอยู่เสมอนะส่วนในชีวิตจริงทั้งคู่ก็ต่างเป็นลูกของซันเดย์ไซเลนเหมือนกัน โดย Stay Gold เคยเข้าร่วมการแข่งในรายการเทนโนโชในฤดูใบไม้ร่วง ซึ่งเป็นสนามเดียวกับที่ไซเลนซึซึกะขาหักนั่นเองครับ ต่อที่เรื่องน่ารู้ของ Stay Gold ในเมะกันบ้างดีกว่าครับ ย้ำว่าในเมะนะข้อแรกครับ secret ที่หนึ่งของ Stay Gold ในเกมเนี่ยระบุไว้ว่า Stay Gold นั้นไล่สะสมของที่ระลึกธีมหมีหมีจากทั่วทุกมุมโลกครับ โดยเป็นการอ้างอิงถึงตัวจ็อกกี้คู่ใจอย่างคุณชิเกะฟูมิคุมาซาวะ ซึ่งคำว่าคุมะจากคุมาซาวะเนี่ยในภาษาญี่ปุ่นนั้นแปลว่าหมีนั่นเองครับ ข้อที่สองครับชื่อของ Stay Gold มาจากเพลงในชื่อเดียวกันครับ Stay Gold ของสตีวีวันเดอร์ สามครับ Stay Gold เป็นหนึ่งในแดนเซอร์ประกอบในเพลงมินิคุชิราชุก่อนนะตัวนางแค่นี้คุณพ่อของเราดูตะเล็กขึ้นมาเลยจริงๆข้อสี่ครับดาวทั้ง ยี่สิบ ดวงที่ลอยเคียงคู่รอบตัว Stay Gold ในการ support อย่าง Whimsical Wandering Star เป็นการอ้างอิงถึงสีต่างๆของสาวม้าที่แข่งขันเคียงข้างกับ Stay Gold ตลอดชีวิตการแข่งของนางในชีวิตจริงนั่นเองครับ ห้าครับในมังงะ Uma musume pretty derby พิสึพิสึซุปิซุปิโกรุชิจัง ในระหว่างที่ Stay Gold ปรากฏตัว เธอเคยเปิดประตูมิติสู่แดนปีศาจครั้งหนึ่งครับ ซึ่งเข้าใจก่อนนะครับว่าเนื้อเรื่องในมังงะเล่มนี้ไม่นับถือว่าเป็นเนื้อเรื่องหลักเนาะ เพราะงั้นในเกมนางเปิดประตูมิติไม่ได้นะเออหกครับคือ Stay Gold เธอได้รับการเปิดตัวในวันที่ สอง ของช่วงฤดูใบไม้ผลิของอีเวนต์ The New Frontier ครั้งที่ หก เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมปี สองพันยี่สิบห้า โดยในอีเวนต์นี้หลังจากการแสดงเพลง Everlasting Beat ของ Go Ship นากายามะเฟสตา พิโนมิโน ออเฟฟ และ Dream Journey ลูกๆของ Stay Gold ของเราไปแล้วเนี่ย คุณพ่อของเราก็ได้รับการเปิดตัวแบบ Official ครับ แฟนๆเลยตั้งชื่อเหตุการณ์นี้ว่านี่มันพิธีอัญเชิญนี่หว่ากันเลยทีเดียว สุดท้ายครับกับเรื่องนาหรูในเมะ Stay Gold อิจิโซคุหรือตระกูล Stay Gold เกิดมาจากการที่แฟนๆตั้งขึ้นอย่างไม่เป็นทางการ โดยชื่อเล่นนี้ได้รับการนำมาใช้โดยนักพากย์อย่างไม่เป็นทางการเช่นกันตั้งแต่วันที่ สิบสอง กันยายนปี สองพันยี่สิบห้า ปีนี้เนี่ยแหละครับ ในรายการโซโกะประกาศไลฟ์ทีวีตอนที่ สี่สิบแปด และยังถูกใช้เป็นภาพปกของวิดีโอดังกล่าวอีกด้วยนะ เรามาต่อกันที่ข้อมูลในชีวิตจริงของ Stay Gold กันบ้างดีกว่าครับ Stay Gold เป็นม้าสีอ่าวดำครับ หรือว่า dark bay โดยมีชื่อเล่นเนี่ยหกชื่อด้วยกันครับ ได้แก่อาคังโก โอกอยเรียวเท โกลิโดฟินคิวเลอร์ Stay Gold อาเนโก โกฮงโอยาจิ ชื่อนี้เนี่ยถ้าเอาไปแปลไทยจะได้ว่าพ่อทองครับ เป็นม้าเพศผู้เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ปัจจุบันม้าตัวนี้ได้เสียชีวิตไปแล้วครับ เมื่อวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ ปี สองพันสิบห้า เกิดที่เมืองชิราโออิ จังหวัดฮอกไกโด ประเทศญี่ปุ่น มีผู้เลี้ยงคือชิราโออิฟาร์ม มีเจ้าของม้าคือชาไดเรสฮอส โดยมีเสื้อแข่งเป็นสีเหลืองหลัก มีลายพาดยาวสีดำตรงสามเส้นบริเวณตัวเสื้อ บริเวณแขนเสื้อจะมีห่วงสีฟ้าครอบอยู่ทั้งสองข้างอย่างสมมาตร ต่อด้วยเรื่องของครอบครัวของม้าตัวนี้ในชีวิตจริงกันบ้างดีกว่าครับ Stay Gold มีพ่อม้าคือ Sunday Silence จาก ยู เอส เอ ส่วนฝั่งแม่ม้าคือ Golden Sash จากญี่ปุ่นเนี่ยแหละครับ โดยมีพ่อของแม่ม้าคือไดตัสจากฝรั่งเศสครับ โดย Stay Gold มีลูกหลายตัวเช่นกันครับ เริ่มที่ Minor Neos Dream Journey นากายามะเฟสตา ออเฟฟ ฟิโนมิโน โกชิป โอจูโชซัง วินไบรท์ อินดี้แชมป์ และมีหลานคือลักกี้ไลแลกครับ Stay Gold เป็นม้าที่ลงแข่งในช่วงปี หนึ่งเก้าเก้าหก ถึงปี สองพันหนึ่ง ครับ โดยม้าตัวนี้เป็นที่จดจำในฐานะม้าตัวแรกของญี่ปุ่นที่เอาชนะการแข่งขันในระดับ จี หนึ่ง ที่ต่างประเทศได้ครับ ในรายการฮ่องกงเวสในปี สองพันหนึ่ง นั่นเอง โดยทีแรกตัวม้าเอ็กครานำอยู่ประมาณ สี่ ช่วงตัว ทว่า Stay Gold กลับสามารถแซงหน้าได้ในช่วงไม่กี่เมตรสุดท้ายของการแข่งขันนี้และได้รับชัยชนะไป ซึ่งในการแข่งขันครั้งนี้ก็เป็นการอำลาวงการแข่งในชีวิตของ Stay Gold ครับ ก่อนจะ retire ไปทำหน้าที่พ่อพันธุ์ต่อไป ส่วนการแข่งในรายการอื่นเช่นในรายการเคียวโตไดโชเทนในปี สองพันหนึ่ง Stay Gold ลงแข่งกับม้าชื่อดังครับอย่าง ที เอ็ม Opera O และนาริตะท็อปโรดโดยจริงๆแล้วตัว Stay Gold ชนะในการแข่งขันครั้งนี้ครับทว่ากลับถูกตัดสิทธิ์ไป เนื่องจากอยู่ๆตัว Stay Gold ก็พุ่งหวังที่จะชน ที เอ็ม Opera ทำให้ไปขวางหน้าของนาริตะท็อปโรดเข้าให้ครับ จนทำให้จ็อกกี้ของนาริตะท็อปโรดเนี่ยตกจากหลังม้า ในเหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้นาริตะท็อปโรดเกิดความเครียดทางใจ และต้องใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือนในการฟื้นตัวก่อนจะกลับมาแข่งได้อีกครั้ง โดย Stay Gold ก็มักจะได้รับฉายาว่าผู้ก่อการร้ายแห่งสนามแข่งม้า เนื่องจากการวิ่งของตัว Stay Gold มักจะวิ่งซิกแซกและขัดขวางม้าตัวอื่นอยู่บ่อยครั้ง โดยที่ตัวจ็อกกี้อย่างคุณฮิโรกิโกโต้ซึ่งเป็นผู้ขี่ Stay Gold ในตอนนั้นก็เคยขี่ม้าตัวอื่นไปชนเข้ากับ ที เอ็ม Opera O แล้วครั้งหนึ่งด้วยนะ ซึ่งในครั้งนี้เจ้าของม้า ที เอ็ม Opera O ตำหนิเขาอย่างหนัก ที่ทำให้เกิดเหตุการณ์แบบเดิมขึ้นอีกครั้ง ทำให้ใบอนุญาตขี่ม้าของโกโต้ถูกระงับเป็นเวลา สาม เดือนด้วยกัน หลังจากการ retire Stay Gold ได้กลายเป็นม้าพ่อพันธุ์ และให้ลูกหลานที่สามารถเอาชนะการแข่งขันในระดับ จี หนึ่ง ได้หลายตัวด้วยกัน ซึ่งหนึ่งในคู่ผสมพันธุ์ของ Stay Gold อย่างพอยแฟงแม่ของโกชิปเนี่ย พอได้โกชิปออกมาก็ประสบความสำเร็จอย่างมาก จากความสำเร็จตรงนี้ทำให้มีการผสมพันธุ์ Stay Gold กับพอยแฟงเพิ่มขึ้นอีก สี่ ครั้งด้วยกัน อย่างไรก็ตามพอยแฟงไม่ชอบในรูปร่างอันเล็กจ้อยของ Stay Gold นะครับ และก็มักจะเตะ Stay Gold ทุกครั้งที่มีการผสมพันธุ์ทำให้ Stay Gold เกิดอาการกลัวม้าสีเทาไปเลยนะ เจ๊พอยนี่ก็สายดุจริงๆนะ จะออกมาเป็นสาวม้ายังไงเนาะน่าคิดแฮะ ว่าไปนั่น ถึงแม้จะมีนิสัยขี้กลัวในบางเรื่องทว่าตัว Stay Gold กลับชื่นชอบการผสมพันธุ์มากกว่าที่คิดนะ Stay Gold มักจะมีความกระตือรือร้นอย่างมากในช่วงผสมพันธุ์ บางครั้งเนี่ยถึงขั้นกระโจนขึ้นไปบนตัวของม้าแม่พันธุ์กันเลยทีเดียวนะ พอผสมเสร็จและถูกแยกออกจากแม่พันธุ์ปุ๊บ Stay Gold ก็มักจะแสดงท่าทีโกรธเคืองออกมา พี่แกไปอยากมาจากไหนแล้วนั่น อย่างไรก็ตามครับตัว Stay Gold เนี่ยมีโอกาสผสมติดสูงมากเลยนะ ขณะที่แม่ม้าซึ่งมีปัญหาในการตั้งท้องก็มักจะมาหา Stay Gold เพื่อผสมพันธุ์เหมือนกับโกชิปเลยนะ ลีลาเด็ดทั้งพ่อทั้งลูกเลยแหละ โดยที่ Stay Gold ก็มักจะถูกจับคู่ผสมพันธุ์กับแม่ม้าที่มีเมเจโลแม็กควีนเป็นพ่อนะ ซึ่งบ่อยจนกลายมาเป็นที่รู้จักกันในชื่อ Golden Combination หรือว่าคู่ทองกันเลยทีเดียว เนื่องจากผสมกับคู่ทองแต่ละทีดันมักจะประสบความสำเร็จซะด้วยนะ ตัวอย่างเนี่ยก็เช่นออเฟฟ ดีมเจอร์นี่ และโกชิปเป็นต้น นอกจากนี้เนี่ยตัว Stay Gold ยังมีลูกหลานที่ประสบความสำเร็จจากการผสมพันธุ์กับแม่ม้าที่มีสายเลือดของแดนซิกทางฝั่งแม่อีกด้วยนะ ตัวอย่างเนี่ยก็เช่นฟิโนมิโนและนากายามะเฟสตาเป็นต้นครับ ถือว่าเป็นพ่อพันธุ์ชื่อดังอีกตัวหนึ่งเลยนะ โดยหลังจากเลิกเป็นพ่อพันธุ์ไปแล้ว Stay Gold ก็อาศัยอยู่ที่บิ๊กเลสฟาร์มในฮอกไกโด ซึ่งปัจจุบันลูกชายของ Stay Gold อย่างโกชิปก็อาศัยอยู่ที่ Big Red Farm นี้ด้วยเช่นกัน โดยก่อนหน้านั้นเมื่อวันที่ แปด สิงหาคมปี สองพันยี่สิบห้า นี้ม้าอย่างกาสวันเดอร์ที่เคยอาศัยอยู่ในฟาร์มนี้เช่นกันเนี่ยกาสวันเดอร์ก็กลับดาวม้าไปในที่สุดครับ โดยณปัจจุบัน Stay Gold เนี่ยได้เสียชีวิตลงแล้วนะครับด้วยวัย ยี่สิบเอ็ด ปี เนื่องจากมีอาการเส้นเลือดแดงแตกระหว่างที่กำลังขนส่งไปหาสัตวแพทย์ โดยก่อนจะจากไป Stay Gold นั้นอาศัยอยู่ในคอกที่อยู่ติดกับนากายามะเฟสต้าครับ ซึ่งทั้งสองเนี่ยดูเหมือนจะเข้ากันได้ดีเรื่อยมา จนวินาทีสุดท้ายก่อนที่ Stay Gold จะจากไปอย่างสงบครับ ต่อกันที่ข้อมูลการแข่งของ Stay Gold กันครับ เริ่มวิ่งครั้งแรกเมื่อ หนึ่ง ธันวาปี หนึ่งเก้าเก้าหก ในรายการ Trio Newcomer และวิ่งครั้งสุดท้ายเมื่อ สิบหก ธันวาปี สองพันหนึ่ง ครับในรายการฮ่องกงเวส สังกัดค่ายริโตะ โดยมีเทรนเนอร์อย่างคุณยาสุโอะอิเคคอยดูแล และมีจ็อกกี้หลายคนด้วยกันครับ เริ่มมาที่คนแรกครับอย่างโอลิวิเย่เปสลิเลมวันนี้เนี่ยขี่ สอง ครั้งด้วยกันครับ ต่อด้วยชิเกะฟูมิคุมาสวะ คนนี้เนี่ยขี่ สามสิบสาม ครั้งด้วยกัน ยูกาตะทาเคะ คนนี้เนี่ยขี่ เจ็ด ครั้งด้วยกันครับ ต่อด้วยคุณมาซาโยชิเอบินะ คนนี้เนี่ยขี่ครั้งหนึ่ง เช่นเดียวกับคุณคาซุมิอันโนะ คนนี้ก็ขี่ครั้งหนึ่งเช่นกัน และฮิโรกิโกโต้ คนนี้ขี่ Stay Gold ของเรา ห้า ครั้งด้วยกันครับ โดยมีผลประกอบการอยู่ที่วิ่ง ห้าสิบ ครั้ง ชนะ เจ็ด ครั้งครับ ได้ที่สอง สิบสอง รายการ และได้ที่สาม แปด รายการด้วยกัน กวาดรายได้ไปกว่า หนึ่งพันยี่สิบเอ็ดล้านหนึ่งแสนสามหมื่นแปดพันหนึ่งร้อย เจแปนเยนครับ โดยแบ่งเป็น เจ็ดร้อยหกสิบสองล้านเก้าแสนเก้าหมื่นสามพัน เจแปนเยน หนึ่งล้านสองแสนดอลลาร์สหรัฐ และ แปด ล้านฮ่องกงดอลลาร์ครับ โดยชนะลีกใหญ่ๆในรายการ สองพัน เมกุโรคิเนนในระดับ จี สอง สองพันหนึ่ง นิเคชินชุนไฮระดับ จี สอง สองพันหนึ่ง ดูไบชิมาคลาสสิกระดับ จี สอง และ สองพันหนึ่ง ฮ่องกงเวสระดับ จี หนึ่ง ครับและได้รับชื่อเสียงอย่างล้นหลามจาก สองพันหนึ่ง เจ อาร์ เอ Special Award ครับ ต่อกันที่เรื่องน่ารู้ของ Stay Gold ในชีวิตจริงกันครับ ข้อแรกคือ Stay Gold มีนิสัยชอบดมคลี่ของตัวเองครับ จากนั้นเนี่ยก็ร้องไห้แล้วก็กลับไปดมต่ออีกรอบครับ ซึ่งไอ้นิสัยตรงนี้เนี่ยตัวลูกอย่างออเฟฟก็ติดมาจากพ่อมาด้วยเช่นกัน ดมเป็นหงไทยไหมเนี่ยอันนี้ผมก็ไม่รู้นะ แต่มันถึงขนาดดมแล้วร้องไห้นี่ก็น่าจะเต็มปอดน่าดูเลยแหละ สองครับคือลูกหลานหลายตัวของ Stay Gold เช่น Dream Journey ออเฟฟและโกชิปเป็นที่รู้จักดีว่ามีนิสัยเอาแต่ใจหรือแปลกแหวกแนวครับ แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังเป็นม้าชั้นยอดที่มีพรสวรรค์ในสนามแข่งทั้งสิ้น ในบรรดาทั้งสามตัวนั้น Dream Journey ถูกกล่าวว่าเป็นตัวที่ก้าวร้าวที่สุด ขนาดถึงขั้นโจมตีด้วยเจตนาฆ่าแกงกันเลยทีเดียวนะ แถมเวลาต้องขนส่งเพื่อไปแข่งยังจำเป็นต้องให้ยาระงับประสาท เพื่อให้ม้าตัวนี้ไม่อาละวาดจนเกิดปัญหาครับส่วนออฟเฟฟเองก็ใช้เล่น ถึงจะมีนิสัยไม่ก้าวร้าวเท่า Dream Journey กันเถอะ แต่ก็ขึ้นชื่อเรื่องการเหวี่ยงจ็อกกี้ร่วงประจำหลังจบการแข่งขัน ส่วนสุพรรณนาวีนี่ก็รู้ๆกันอยู่นะครับว่าม้าดังย่อมรั่วเป็นธรรมดา เรื่องพฤติกรรมแปลกๆ และการเล่นซนเนี่ยไว้ใจพี่แกเลยครับ ส่วนฟิโนมิโนก็ดูจะเป็นลูกที่ปกติที่สุดในกลุ่มแล้วล่ะครับ ลูกคนเล็กเรียบร้อยซะงั้นน่ะสำหรับลูกหลานของ Stay Gold ที่ยังไม่ได้ถูกนำเสนอในเกม หนึ่งในม้าที่โดดเด่นที่สุดคือโอจูโชซัง ซึ่งได้รับการยกย่องอย่างกว้างขวางว่าเป็นม้าข้ามรั้วที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นครับ โดยที่ม้าข้ามรั้วที่ว่าเนี่ยอย่าง Steeplechase คือการแข่งขันที่มีสิ่งกีดขวางครับ เช่นรั้วหรือแอ่งน้ำที่ม้าจำเป็นต้องกระโดดข้ามระหว่างการแข่งขันครับ ง่ายๆ คือมันไม่ใช่การแข่งแบบวิ่งรอบลู่ธรรมดานั่นเอง โดยต้องใช้ความสามารถของม้าและจ็อกกี้ในการกระโดดข้ามสิ่งกีดขวางพอสมควรครับ โดยโอจูโชซังตัวนี้เนี่ยคว้าชัยชนะในระดับ จี หนึ่ง ได้ถึง เก้า รายการเลยนะ และยังได้รับรางวัล เจ อาร์ เอ สาขาม้าข้ามรั้วยอดเยี่ยมในปี สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด และ สองพันยี่สิบเอ็ด อีกด้วยนะ สามครับคือ Stay Gold ดูเหมือนจะมีความรู้สึกเกลียดสีกรูดอลฟินบลูครับ ซึ่งเป็นสีน้ำเงินประจำทีมแข่งม้ากรูดอลฟิน โดย Stay Gold มักจะเล่นแซงม้าที่สวมชุดแข่งสีนี้เพื่อคว้าชัยชนะครับ เช่นในการแข่งนิเคชินชุนไฮในปี สองพันหนึ่ง ตัว Stay Gold ได้แซงม้าที่มีชื่อว่าแฟนตาสติกไลท์ซึ่งสวมชุดแข่งสีกรูดอลฟินบลูเพื่อเข้าเส้นชัยเป็นที่หนึ่งแทน นอกจากนี้ตัวม้าอย่างเอ็กคราซึ่ง Stay Gold แซงเพื่อคว้าชัยชนะในรายการฮ่องกงเวสในปี สองพันหนึ่ง ต่างก็สวมชุดแข่งสีน้ำเงินนี้เช่นกันยังครับยังไม่หมดกับเรื่องสี โดยไอ้ความรู้สึกเกลียดสีกรูดอลฟินบลูตรงนี้ของ Stay Gold เนี่ยดูเหมือนจะถ่ายทอดไปยังลูกชายอีกด้วยนะอย่างสเตฟูลิชเพราะม้าตัวนี้เนี่ยดันแซงมาโนโบม้าที่ไม่เคยแพ้มาก่อน แต่ดันสวมชุดแข่งสีกรูดอลฟินบลูในการแข่งขันดูไบเวิลด์คัพทำให้สเตฟูลิชคว้าชัยอันดับหนึ่งไปสี่ครับว่ากันว่า Stay Gold เคยกัดหางของสเปเชียลวีคในการแข่งขันเจแปนคัพในปี หนึ่งเก้าเก้าแปด แม้ว่าตัวภาพจากวิดีโอจะไม่ชัดเจนนัก แต่ตัว Stay Gold เนี่ยก็กำลังไล่ตามสเปเชียลวีคอยู่จริงๆ ในช่วงครึ่งหลังของการแข่งขัน และดูเหมือนว่า Stay Gold เนี่ยจะสะดุดล้มด้วยนะ โถคุณพ่อตูอ่าครับภายในตระกูลอย่างพ่อของ Stay Gold หรือแม่ม้า พ่อของแม่ม้า รวมถึงลุงของ Stay Gold ต่างก็มีนิสัยดุร้ายหรือก้าวร้าวเช่นกันโอ้ครับ Stay Gold มักจะเบนตัวไปทางซ้ายขณะวิ่งแข่ง ซึ่งส่งผลต่อม้าตัวอื่นที่วิ่งตามหลัง Stay Gold ครับ โดยเพื่อแก้ไขพฤติกรรมนี้ของ Stay Gold Stay Gold จึงถูกสวมแว่นตาบังทางซ้าย หรือว่า blinker เพื่อช่วยให้ Stay Gold เนี่ยวิ่งได้ตรงขึ้นนั่นเองครับเจ็ดครับ Stay Gold เนี่ยได้ฉายาว่านักสะสมเหรียญเงินครับเพราะม้าตัวนี้มักจะเข้าเส้นชัยเป็นอันดับสองอยู่บ่อยครั้ง แม้จะไม่ค่อยได้ที่หนึ่งก็ตาม แต่ Stay Gold ก็ยังเป็นที่นิยมและมีแฟนคลับจำนวนมากอยู่ดีครับแปดครับมีการคาดเดาว่า Stay Gold อาจจะตั้งใจคว้าอันดับสองก็ได้นะ เพราะ Stay Gold เนี่ยชอบแกล้งเล่นหรือว่าก่อกวนม้าตัวอื่นที่วิ่งอยู่ข้างหน้า แต่อย่างไรก็ตามครับเรื่องนี้ไม่เคยได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการแต่อย่างใด อย่าเพิ่งเชื่อสุดใจเด้อ กล่าวครับ Stay Gold เนี่ยชอบวิ่งไล่อีกาดำเป็นชีวิตจิตใจครับ และข้อสุดท้ายครับว่าด้วยเรื่องหนึ่งในฉายาของคุณพ่อครับอย่างผู้ก่อการร้ายแห่งสนามแข่งฉายานี้เนี่ยเกิดจากพฤติกรรมอันแสนดุดัน และชอบก่อกวนม้าตัวอื่นในขณะวิ่งแข่งขันครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับข้อมูลของ Stay Gold คุณพ่อแห่งตระกูลทองผู้เป็นอิสระแห่ง Uma musume เช่นเคยครับผมหวังว่าท่านผู้ชมจะพอใจกับคุณภาพผลงานของผมนะ และขอบคุณข้อมูลจาก Uma musume วิกิแฟนดอมและ Uma musume วิกิสำหรับข้อมูลดีๆเช่นกัน ขอให้สนุกกับสาวม้าและตัวละครที่คุณรักต่อไป อย่าลืมยิ้มในทุกๆวันละ สวัสดีครับ